อิ่มหนำสำราญ สายหวาน
ครับผมนะฮะขอบคุณพี่กรณ์ข่าวสามสีมากๆครับ
ใครที่เป็นสายหวานนะคะกับ
ฮะ
Royal Crown Bakery นั่นเองนะคะ หลากหลายเมนูสายหวานนะคะ โดยเฉพาะเค้กหน้านิ่มของเขาเนี่ยโอ้โห อร่อยมากๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห แนะนำเลยดีกว่าค่ะ signature ของ Royal Crown Bakery คือตัวไหนคะ Molten Cake
แปะทองด้วย
แปะทองด้วยคุณ ไปแล้วนะ
นี่
นี่แทบ
อือหือ
อ้ำ
อือหือ
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมาก
ครับ
นอกจากช็อกหน้านิ่มแบบนี้แล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะ
เค้กมะพร้าวอ่อน
อ๋อนะฮะ
กล่องละ 35 บาท 3 กล่อง100 เดียวก็คือสามารถ mix กันได้หมดทุกอย่างเลย
มาเลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสายหวานนะคะ อยากกินเค้กที่อร่อยนุ่มหวานน้อยนะคะ มากันได้นะคะ ที่งานลิ้นติดโปรแฟร์นั่นเองนะคะ ที่เทอร์มินอล21 พระราม 3 นะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 กันยายนชั้น LG แล้วเจอกันค่ะ
ครับผมนะฮะงั้นเราไปต่อร้านต่อไปกันเลยครับ
ร้านต่อไปนะคะเราจะไปกันแบบลุยๆหน่อยพี่ต้น
ครับ เพราะว่าเป็นร้านอะไรฮะ
เป็นร้านลุยสวน
ใช่ครับไม่ใช่ร้านลุยสวนธรรมดาครับนี่เลยครับกับร้านรัชฎาลุยสวนครับ
ใช่แล้วค่ะบอกเลยนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยน้ำจิ้มเด็ดน้ำจิ้มโดนน้ำจิ้มดีไส้แน่นไส้ทะลักมีไส้ให้เลือกเยอะแยะมาดูเลยดีกว่านี่ค่ะราดน้ำจิ้มไปเลยค่ะช่ำๆโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
นี่ไส้แน่นๆนะคะ
เรียกได้ว่าฟินสุดๆเนาะพี่บูมเนาะใครอยากฟินแบบพี่บูมนะครับอย่าลืมครับมาที่งานนี้แหละครับกับงานลิ้นติดโปรแฟร์นะครับอิ่มหนำสำราญนะครับที่เทอร์มินอล21พระราม 3ชั้น LG ฮะจัดตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 กันยายนนั่นเองครับ
ใครอยากจะมาอิ่มหนำสำราญแล้วก็เอาความอร่อยกลับไปฝากที่บ้านนะคะ อย่าลืมนะคะพลาดไม่ได้กับงานดีๆแบบนี้ค่ะ
ครับผมแล้วมาเจอกันที่งานนะครับ